คุณคงรู้จักเรือดำน้ำอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้แสดงแสนยานุภาพทางการทหารและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของเรือดำน้ำที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ก่อนที่จะมีเรือดำน้ำ ในช่วงปี 1620 ถึงปี 1624 นายคอร์เนลิส เดบเบล นักประดิษฐ์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่รับใช้พระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าเรือกึ่งดำน้ำขึ้นมาซึ่งเป็นการนำเอาแนวคิดจากหนังสือของนายวิลเลียมเบิร์นมาใช้ตัวเรือนั้นทำมาจากไม้และหุ้มด้วยหนังเพื่อเป็นการกันน้ำมันขับเคลื่อนด้วยแรงพายของคน 6 คนที่อยู่ข้างในนั้นและแม้ว่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเรือกึ่งดำน้ำแต่ก็มีบันทึกบางส่วนกล่าวว่ามันสามารถดำน้ำได้ประมาณ 4-5 เมตรซึ่งในปัจจุบันนั้นเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าระบบการดำน้ำของมันเป็นอย่างไรเพราะแบบแปลนนั้นได้สูญหายไปหมดแล้ว อันดับที่ 9 ดำน้ำได้อย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรือดำน้ำแตกต่างจากเรือทั่วไปอย่างไร ทำไมมันถึงดำน้ำได้ ซึ่งโดยทั่วไปนั้นเรือดำน้ำจะมีสิ่งที่เรียกว่าบัลลาสต์ซึ่งมันคือถังที่ติดตั้งภายในเรือดำน้ำและเมื่อต้องการจะดำน้ำก็จะมีการสูบน้ำเข้าไปจนเต็มถังทำให้เรือดำน้ำมีความหนาแน่นมากขึ้นจนสามารถดำลงไปในน้ำได้และถ้าหากต้องการลอยขึ้นสู่ผิวน้ำก็จะมีการไล่น้ำออกจากถังบัลลาสต์แล้วอัดอากาศเข้าไปแทนเพียงเท่านี้มันก็จะทำให้เรือมีความหนาแน่นน้อยลงจนสามารถลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้ อันดับที่ 8 หน้าต่างของเรือดำน้ำ เราอาจจะเคยเห็นกันในการ์ตูนว่าเรือดำน้ำจะมีหน้าต่างให้ลูกเรือส่องดูสิ่งภายนอกแต่ทว่าเรือดำน้ำของจริงนั้นมีหน้าต่างหรือไม่ซึ่งคำตอบนั้นโดยทั่วไปแล้วเรือดำน้ำส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการติดตั้งหน้าต่างชมวิวลงไปแต่ถ้ามันจะมีก็จะเป็นเพียงช่องเล็กๆเท่านั้นเพราะถ้าหากติดตั้งหน้าต่างชมวิวขนาดใหญ่ลงไปมันก็อาจจะพังเสียหายจากแรงดันน้ำได้และถ้าหากมีน้ำทะลักเข้ามาก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่และนอกจากนี้ก็ยังมีเรือดำน้ำบางส่วนที่มีการติดตั้งหน้าต่างชมวิวลงไปแต่ทว่าหน้าต่างที่ว่านี้ต้องแข็งแรงมากเป็นพิเศษอย่างเช่นเรือดำน้ำแอตแลนติส Submarine ที่เป็นเรือดำน้ำท่องเที่ยวที่ได้มีการติดตั้งหน้าต่างชมวิวขนาดใหญ่แต่ทว่าก็ไม่สามารถดำน้ำได้ลึกมากนักซึ่งก็จะอยู่ที่ราวๆ 40-50 เมตร อันดับที่ 7 วิธีหนีออกจากเรือดำน้ำ เมื่อถึงคราวที่เรือดำน้ำกำลังจมแน่นอนว่าจะต้องมีวิธีให้คนข้างในหนีออกมาซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือการตรวจสอบความเสียหายไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารระบบไฟฟ้าหรือการตรวจสอบน้ำรั่วจากนั้นต้องทำการแก้ไขให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกแล้วพาตัวเองไปอยู่ในโซนที่ปลอดภัยจากนั้นเมื่อเรือช่วยเหลือมาถึงก็จะมีการปล่อยสิ่งที่เรียกว่า Escape Tank ลงมาโดยมันมีลักษณะคล้ายกับแคปซูลที่เมื่อเชื่อมต่อกับเรือดำน้ำแล้วก็จะใช้หลักการ airlock ซึ่งนอกจากมันจะช่วยปรับแรงดันอากาศที่อยู่ภายในแล้วมันยังช่วยป้องกันลูกเรือจากแรงดันน้ำที่อยู่ภายนอกอีกด้วยจากนั้นเมื่อลูกเรือย้ายเข้ามาอยู่ใน Escape Tank ก็จะมีการดึงขึ้นสู่ผิวน้ำแต่ถ้าหากจำเป็นต้องหนีออกมาโดยที่ไม่มี Escape Tank จริงๆสิ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือ Escape Suit ที่มันจะทำให้ลูกเรือสามารถลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างรวดเร็วสามารถป้องกันภาวะอุณหภูมิต่ำและแรงดันน้ำที่อยู่รอบตัวได้ดีพอสมควรซึ่งโดยทั่วไปแล้วลูกเรือแต่ละคนจะได้รับการฝึกฝนมาก่อนเสมอซึ่งก็จะเป็นการจำลองสถานการณ์ในแท้งน้ำขนาดใหญ่นั่นเอง อันดับที่ 6 ความเร็วใต้น้ำ มาถึงเรื่องราวของสถิติความเร็วกันบ้างกับเรือดำน้ำทางการทหารที่มันขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดในโลกโดยทาง Guinness World Record ได้รับรองว่าเรือดำน้ำ Alpha Class Submarine ของรัสเซียคือเรือดำน้ำที่เร็วที่สุดในโลกโดยมีสถิติความเร็วใต้น้ำอยู่ที่ 40 นอตหรือ 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ทว่าก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเรือดำน้ำอีกรุ่นหนึ่งของรัสเซียที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่านั้นและมันก็คือ Titanium Submarine K162 ที่สามารถทำความเร็วได้ 44.7 นอตหรือ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เนื่องจากที่ข้อมูลหลายอย่างเป็นความลับหรือไม่ก็ไม่มีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนมากพอจึงทำให้ทาง Guinness World Record ไม่สามารถรับรองให้เป็นสถิติโลกได้ อันดับที่ 5 ดำลงไปลึกที่สุด จุดที่ลึกที่สุดเท่าที่เรารู้จักก็คือร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาและแน่นอนว่าก็ต้องมีการส่งเรือดำน้ำลงไปซึ่งสถิติการดำน้ำที่ลึกที่สุดในโลกก็เกิดขึ้นที่นี่เช่นเดียวกันโดยที่ในปี 2019 นายวิกเตอร์เวสโคโวได้ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงในการดำลงไปจุดนี้แต่ทว่ายานพาหนะที่เขาใช้จะเรียกว่าเป็นเรือดำน้ำก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวเนื่องจากมันมีขนาดเล็กกว่าเรือดำน้ำทั่วไปจนเรียกได้ว่าเป็นยานดำน้ำซะมากกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาก็สามารถดำลงไปได้ลึกถึง 1927 เมตรจนได้กลายเป็นสถิติโลกซึ่งนอกจากที่เขาจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตและทัศนียภาพแปลกตาแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นได้ก็คือขยะพลาสติกที่จมอยู่บริเวณนั้นด้วยแสดงให้เห็นถึงผลกระทบจากมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม อันดับที่ 4 เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ สำหรับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นั้นมันมีข้อได้เปรียบเรือดำน้ำธรรมดาอยู่มากเนื่องจากมันใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งทำให้ได้พลังงานในปริมาณที่มากกว่ารองรับเรือสมรรถนะสูงได้นั่นคือมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้เป็นเวลานานและที่สำคัญมันไม่ต้องขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆเนื่องจากพลังงานที่ได้จากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้นสามารถใช้ได้ต่อเนื่องนานถึง 25 ปีในขณะที่เรือดำน้ำทั่วไปก็จะมีพลังงานให้ใช้อยู่อย่างจำกัดและใช้ดำน้ำต่อเนื่องได้เพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นอีกทั้งถ้าหากเรือดำน้ำธรรมดาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมันก็จะสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมากจนทำให้ต้องขึ้นมาเติมเชื้อเพลิงอยู่บ่อยๆอันดับที่ 3 ประเทศที่มีเรือดำน้ำมากที่สุด แน่นอนว่าเรือดำน้ำคืออีกหนึ่งสิ่งที่มักใช้ในการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารและในข้อนี้เราจะมาดูกันว่าประเทศใดที่มีเรือดำน้ำมากที่สุดในโลกเริ่มต้นกันที่อันดับ 5 ก็คืออิหร่านที่มีเรือดำน้ำ34 ลำอันดับที่ 4 รัสเซีย 62 ลำอันดับที่ 5 สหรัฐอเมริกา 66 ลำอันดับที่ 2 จีน 74 ลำและอันดับที่ 1 นั้นก็ตกเป็นของประเทศเกาหลีเหนือด้วยจำนวนมากถึง 83 ลำและในส่วนของประเทศไทยนั้นปัจจุบันก็ไม่มีเรือดำน้ำประจำการอยู่เลยจะมีก็แต่ที่เคยปลดประจำการไปแล้ว 4 ลำและนอกนั้นก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการจัดซื้อจัดสร้าง อันดับที่ 2 เรือดำน้ำยุคแรกของไทย อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าประเทศไทยนั้นมีเรือดำน้ำที่ปลดประจำการไปแล้ว 4 ลำ ซึ่งเรือดำน้ำยุคแรกที่ไทยครอบครองนั้นเกิดจากคำสั่งซื้อในปี 1935 หรือ 85 ปีก่อน โดยแรกเริ่มเดิมที ทางกองทัพต้องการซื้อเรือดำน้ำจำนวน 5 ลำ โดยได้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้อยู่ที่ลำละ 2,300,000 บาท จากนั้นก็มีบริษัทต่างๆ ได้เสนอสเปคและราคาของเรือดำน้ำมามากมาย โดยบริษัทมิตซูบิชิจากประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการเสนอราคาที่ต่ำที่สุด นั่นก็คือเรือดำน้ำ 4 ลำ มันจะมีราคาอยู่ที่ลำละ 820,000 บาท นั่นจึงทำให้ทางกองทัพไทยทำการเซ็นสัญญากับบริษัทมิตซูบิชิเพื่อทำการจัดสร้าง โดยที่เรือดำน้ำ 4 ลำดังกล่าว หากเทียบกับเรือดำน้ำทั่วไปแล้ว มันก็ไม่ใช่เรือดำน้ำที่มีสเปคสูงล้ำอะไรมากนัก มันเป็นเพียงแค่เรือดำน้ำรักษาการตามชายฝั่งเท่านั้น อันดับที่ 1 เรือดำน้ำที่แพงที่สุดในโลก แน่นอนว่าบรรดายุทโธปกรณ์ทางการทหารต่างๆ มันเป็นอะไรที่มีราคาที่แพงมากๆ และเรือดำน้ำเองก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเรือดำน้ำที่แพงที่สุดในโลกที่ยังคงมีการใช้งานอยู่ ก็คือ Triumph Class The Terrible ที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี 2000 มันมีราคาสูงถึง 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 120,840 ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งถ้าหากเอาเงินจำนวนนี้เทียบเป็นค่าเงินของปี 2020 มันก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ 6,045 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 182,622 ล้านบาท ซึ่งเจ้าเรือดำน้ำลำนี้มันคือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถบรรจุคนได้ 111 คน สามารถติดตั้งจรวดนิวเคลียร์ได้ 16 ลูก ตอร์ปิโดอีก 4 ลูก มีการติดตั้งระบบต่อต้านจรวดมิสไซล์จากศัตรู สามารถทำความเร็วใต้น้ำได้ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปฏิบัติการใต้น้ำต่อเนื่องได้นานถึง 25 ปี โดยที่ไม่ต้องขึ้นมาเติมเชื้อเพลิง